กราบขอบพระคุณความเมตตาที่ได้ช่วยเหลือมวลมนุษยชาติค่ะ ลูกกำลังศึกษาเรื่องว่าธรรมะกับการเมืองโลกุตรธรรม อันนี้ก็เป็นคำใหม่ ไม่มีใครเขาเอาธรรมะมายุ่งกับการเมืองเขาก็ว่ากัน และยังแถมนี่บอกธรรมะกับการเมืองโลกุตรธรรมอีก เป็นการเมืองโลกุตรธรรมอีก โอ้โหเนี่ยเขาจะหมุนสมองมาทันสมัยได้ยังไงเนี่ย นะเขาจะ พยายาม เพิ่มพลังความเข้าใจเพิ่มพลังความ เฉลียวฉลาด ที่จะมารับรู้ ความหมาย รับรู้ความจริงที่ว่านี่เนี่ยมันก็คงจะต้องค่อยๆว่าไปแต่เริ่มต้นพวกเราเข้าใจแล้วก็ใช้ศัพท์ได้แต่คนที่เขายังไม่เข้าใจโดยสภาวะธรรมที่ลึกซึ้งพวกนี้เนี่ย เขาก็ได้แต่ฟังมันพูดอะไรกันนะ ภาษาทะแม่งทะแม่งไม่เคยได้ยินมั่ง ภาษาใหม่หูมั่งอะไรไป นะ เรียกว่าธรรมะการเมืองโลกุตรธรรมของผู้นำของชาวอโศกเอาอีก แล้วมามอบให้แก่ผู้นำชาวอโศกอีก เพราะลูกมีแรงบันดาลใจคำว่าโลกุตรธรรม ที่ยังมีความรู้ความเข้าใจยังน้อยอยู่นี่ขนาดว่าจะเข้าใจยังน้อยยังพูดซะยาว พูดซะเยอะ นะยังน้อยอยู่ปัญญายังไม่มากพอแต่ลูกก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนะอันนี้นี่ขยายความได้ถูกเห็นการเปลี่ยนแปลงเมื่อเราตั้งใจเพิ่มอธิศีลในการลดกิเลส ทำความสบายใจให้แก่ตน มีความเพียรในการศึกษาค้นหาความจริง ก็จะได้รับอานิสงส์จากการฟังธรรมที่ได้เข้าใจชัด ยิ่งขึ้นไป ได้เข้าใจชัดยิ่งขึ้นไป ศาสนาพุทธที่มีโลกุตรธรรม ธรรมะกับการเมืองเป็นเรื่องเดียวกันเป็นสังคมของชุมชนชาวอโศกที่สร้างโลกให้อยู่เย็นเป็นสุข เป็นโมเดล ของชุมชนคนที่มีความสุขจริงค่ะ อันนี้บรรยายมานี่เป็นสัจจะความจริงที่คนผู้ยังไม่มีภูมิธรรม เขายังเข้าใจไม่ได้เขายัง มองไม่ออก นะเขายังเป็นมัก มิลักขชน ยังเป็นคนที่ยังไม่มีอาริยกธรรม ยังไม่มี ความเฉลียวฉลาดอย่างอาริยะเขายังมีความเฉลียวฉลาดแบบมิลักขชน คือคนที่ยัง มันลึกซึ้งมากเลยนะคำสองคำนี้อาริยกะกับมิลักขะเนี่ย ที่พระเจ้าตรัสแบ่งไม่ใช่พระเจ้าตรัสแบ่งมันเป็นคำเก่าๆมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ที่ ชี้ชัด ความเป็นมิลักขชนเนี่ยอาตมายกตัวอย่างให้ฟังในพวกเราเนี่ยถ้าอาตมาจะบอก พวกเรานะคนอื่นเขาไม่เข้าใจหรอก อาตมาจะบอกว่า อเมริกานี่เป็นมิลักขชน ประเทศไทยนี่เป็นอาริกชนคุณเข้าใจไหม นะพวกเราเข้าใจทันทีว่า มองไปถึงสภาวะธรรมอะไรที่มันหมายถึงอริยะ อะไรมันหมายถึงมิลักขะ ใช่ไหมฟังเราจะเข้าใจ มิลักขะแปลว่าคนยังเถื่อนๆป่าๆยังไม่ค่อยรู้เรื่องของสังคมเจริญที่แท้จริง สังคมเจริญที่แท้จริงคือสังคมที่มีความอิสระ สบาย สงบ อบอุ่นอิ่มเอมเกษมใส ใจเกื้อกูลเพิ่มพูนความเสียสละ นั่นคือ อริยกะที่แท้จริงที่สมบูรณ์แบบนะก็ค่อยๆศึกษาไป เราพูดนี่เป็นเรื่องจริงที่ไม่ใช่ว่าพูดแล้วมีคำโกโก้ นะมีคำโมโมคุยไว้ว่าเนี่ย เราเอาอันเนี้ยมาสอนเอาอันเนี้ยมาแจกเอาอันเนี้ยมาให้ในอนาคตเหมือนพิธาก็พูดไว้เนี่ย จะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ยังไม่รู้แต่ของเรานี่เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้และเป็นไปได้แล้วได้อาศัยแล้ว เข้าใจแล้วเป็นจริงแล้วนะมันต่างกัน